งข้าม ในขณะที่ซาโตชิได้เริ่มฝันในอนาคต และค้นพบเส้นทางในชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น ความเครียดและความยากลำบากในชีวิตเมืองใหญ่ทำให้ตัวละครต้องเผชิญกับความรู้สึกของการพยายาม ตามหาความหมายในชีวิต ชิเอโกะต้องรับมือกับปัญหาทางครอบครัวที่กำลังรุนแรง และอิจิโร่ต้องพยายามยอมรับความจริงเกี่ยวกับการต่อสู้ภายในจิตใจของเขาในขณะเดียวกัน ซาโตชิต้องตัดสินใจว่าจะไปในทิศทางไหนกับอนาคตของตัวเอง ความรักและการค้นหาตัวตน กลายเป็นหัวข้อหลักในการที่ทุกคนต้องเผชิญในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ ตอนนี้อิจิโร่ตัดสินใจเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองต่อชิเอโกะ และเขาก็ได้สารภาพรักกับเธอ แต่ความรักไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทั้งสองคน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ชิเอโกะยังคงลังเลที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เนื่องจากความเจ็บปวดจากอดีตของเธอ ทั้งคู่ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือความรู้สึกเหล่านี้ และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ในที่สุดตัวละครหลักทั้งหมดก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ชิเอโกะ อิจิโร่ ซาโตชิ เริ่มเห็นความเข้าใจอนาคตที่ไม่ได้ขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่เป็นการเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า อิจิโร่และชิเอโกะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และค้นหาความหมายในชีวิตที่มีร่วมกัน ซาโตชิก็เริ่มค้นพบทางเดินในชีวิตของตัวเอง และเริ่มวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น ในตอนสุดท้ายหลังจากที่ตัวละครทุกคนได้ผ่านความยากลำบากและการเรียนรู้จากชีวิต พวกเขาเริ่มต้นสร้างอนาคตที่มีความหวัง อิจิโร่และชิเอโกะตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกัน และซาโตชิก็พบว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝันและความรักนั้นยังคงมีโอกาสอยู่เสมอ การเริ่มต้นใหม่ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวังนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการที่ทุกคนเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากในชีวิต